สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เรามารับฟังประเด็นที่น่าสนใจเกี่ยวกับคดีน้องชมพู่กันต่อเลยนะคะ ได้มีชาวเฟซบุ๊กท่านหนึ่ง ได้ออกมาโพสต์ลงในเฟซบุ๊กโดยมีข้อความว่า สืบจากข่าว วันนี้ว่าด้วย เรื่องเปิดประวัติการใช้ YouTube ของน้องชมพู่ฉบับเต็ม เกริ่นก่อนว่าโพสต์นี้ยาวมากๆนะคะ เพราะมีทั้งแฟกต์จากข่าว การวิเคราะห์ดูคลิป YouTube แต่ละคลิป และก็ข้อสงสัยค่ะ ถ้าหากเพื่อนๆท่านใดไม่สะดวกอ่านโพสต์ยาวๆ สามารถข้ามได้เลยนะคะ แต่ถ้าเพื่อนคนไหนเป็นเซียน YouTube หรือเก่ง IT เราอยากให้ช่วยกันอ่านและช่วยเราวิเคราะห์หน่อยค่ะ ในงานแถลงข่าวความคืบหน้าของคดี โดยผบ.ตร.วันนั้น มีการเปิดวีดีทัศน์ว่าตำรวจสรุปช่วง เวลาที่น้องชมพู่เริ่มหายไป 9:11 น.โดยยึดจากช่วง ที่น้องดู YouTube คลิปสุดท้าย เราเห็นหน้าตาหัวสไลด์ ประวัติ YouTube อันนั้นแล้วดูภาพประกอบ เราก็จำได้เลยว่าเราเคยเจอหน้าตาแบบนี้ จากการไล่ดูข่าวย้อนหลังมาแล้ว จากสื่อใดสื่อหนึ่ง ช่วงต้นๆของคดี เป็นการเอาประวัติการใช้ YouTube ฉบับเต็ม ของน้องวันที่ 11 พฤษภาคม มาออกข่าว พอไปไล่ข่าวย้อนหลังที่ตัวเองบันทึกไว้อีกครั้ง ก็ไปเจอว่าข่าวไทยรัฐนิวโชว์ประจำวันที่ 8 มิถุนายน เคยเอามาลงแบบเต็มๆไว้ค่ะ โดยผู้ประกาศข่าวรายงานว่าได้รับข้อมูลจากทางตำรวจ หมายเหตุข่าวไทยรัฐณวันนั้นยังใช้ไทม์ไลน์เป็น 9:11 น.ถึง 9:40 น.นะคะ ยังไม่ใช่ 9:49 น.ตามปัจจุบันค่ะ โดยข่าวไทยรัฐวันที่ 8 มิถุนายนยังได้มีการสัมภาษณ์คุณแม่น้องชมพู่และพี่สดิ้งเกี่ยวกับการดู YouTube ของน้องชมพู่ไว้ด้วย ก่อนไปเจาะลึกถึงประวัติ YouTube เราอยากให้เพื่อนๆอ่านบทสัมภาษณ์ เป็น background ก่อนนะคะ เพราะจะช่วยให้เข้าใจง่ายขึ้น ทุกภาพประกอบและทุกคำสัมภาษณ์ของทุกคนที่เราเขียนถึง เราอ้างอิงจากข่าวของสื่อหลักที่เคยเผยแพร่สู่สาธารณะแล้วทั้งสิ้น ไม่มีนั่งเทียนเขียนเอง มีลิงก์ข่าวประกอบ ยืนยันทั้งหมด สามารถสรุปคำสัมภาษณ์ ทั้งของแม่และของพี่ รวมทั้งการรายงานข่าวของผู้ประกาศข่าวได้ตามนี้ 7 โมงเช้า พ่อแม่ตั้งวงกินข้าว เช้าตรงแค่หน้าบ้าน ตอนนั้นน้องยังไม่ได้ดู YouTube แต่พี่สดิ้งเอาโน้ตบุ๊กมาตั้งเตรียมไว้ตรงแคร่ยังไม่ได้เปิด วงเล็บคุณแม่ให้สัมภาษณ์ 7:30 น.กินข้าวเสร็จสดิ้งเก็บจาน แล้วพ่อแม่ก็มากินกาแฟกัน แล้วก็ออกไปทำงานช่วง 7:30 น.ไม่เกิน 7:40 น. 7:48 น.เริ่มมีประวัติการเข้าใช้ YouTube ทราบจากประวัติ YouTube ที่บันทึกไว้ ผู้ประกาศข่าวเล่าว่าพี่สดิ้งจะเป็นคนคีย์คำว่าไดโนเสาร์ ให้เพราะน้องยังคีย์ไม่เป็น มีเสียงพี่สดิ้งให้สัมภาษณ์ว่า วันนั้นน้องชมพู่บอกว่าอยากดูไดโนเสาร์เปิดแล้ว ก็นั่งดูนอนดูอยู่ตรงแคร่ด้วยกัน ผู้ประกาศข่าวรายงานเพิ่มเติมว่าดูไปได้2คลิปน้องชมพู่ไม่ชอบเลยบอกพี่ว่าช่วยหาให้ใหม่พอน้องชมพู่เจอคลิปที่ชอบแล้วก็ปล่อยน้องดูการ์ตูนไปเรื่อยๆ 9:11 น.ประวัติโชว์ว่าเริ่มเล่นคลิปสุดท้ายทราบจากประวัติที่บันทึกไว้แต่ไม่มีเวลาสิ้นสุด ผู้ประกาศข่าวรายงานว่าคลิปนี้มีความยาวจริงคือ1ชั่วโมง13นาที57วินาทีแต่น้องดูไม่จบ หลังจากนั้นข่าวก็ตัดเข้าเสียงสัมภาษณ์ของพี่สดิ้งพูดว่า น้องดูได้แป๊บหนึ่งแล้วก็บอกว่าอยากไปเล่นใต้ต้นมะม่วงอยากไปเล่นดินหน้าบ้านน้าตายน้องก็ไปเล่นกับม้าไปเก็บมะม่วงอยู่ตรงนั้นหนูเลยพับโน้ตบุ๊กไว้ แต่ยังไม่ได้ถอดปลั๊ก ยังไม่ได้ปิด ผู้ประกาศข่าวเล่าเพิ่มเติมว่าพอผ่านไปสักครึ่งชั่วโมงพี่หันไปดูน้องก็ไม่เจอน้องแล้ว ส่วนคุณแม่ให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมว่าคิดว่าน้องไม่ได้หายตอน 9:11 น.พอดีแต่ยังต้องมีช่วงเวลาไปเล่นใต้ต้นมะม่วงอยู่ ข้อสังเกตจากคลิปข่าววันนี้ทำให้ทราบว่าเริ่มมีการใช้งาน YouTube ตั้งแต่ 7:48 น.ส่วนตอนท้ายฟังแล้วเหมือนเป็นว่าน้องดูคลิปตอน 9:11 น.ไปได้แป๊บหนึ่งแล้วขอตัวไปเล่นใต้ต้นมะม่วง แต่จากสไลด์ประวัติ YouTube นั้นโชว์แค่ว่ามีการรันคลิปใหม่ตอน 9:11 น.แต่ไม่มีเวลาจบ จึงไม่รู้ว่าได้มีการเล่นคลิปจริงกี่นาทีถ้าเราเข้าใจผิดเซียน YouTube ช่วยบอกเราด้วยนะคะ นอกจากนี้เราไปเจอบทสัมภาษณ์ของพี่สดิ้งเรื่อง YouTube นี้อีกครั้งในข่าวไทยรัฐโชว์วันที่ 22 มิถุนายน 2 สัปดาห์หลังจากข่าววันที่ 8 น้องให้สัมภาษณ์กับพี่ติไทยรัฐว่าวันที่ 11 พฤษภาคมพ่อกับแม่ออกไปทำงานประมาณ 7:30 น.หนูก็อยู่บ้านกับน้อง2 คน น้องชมพู่ก็เล่น YouTube ประมาณ 5 นาที ส่วนตัวเองนอนเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่แล้วน้องก็ไปเล่นใต้ต้นมะม่วงหน้าบ้านน้าต่าย ข้อสังเกต ฟังจากคลิปนี้แล้วเหมือนว่าน้องชมพู่นอนเล่น YouTube แป๊บเดียวแค่ 5 นาทีก็ขอไปเล่นใต้ต้นมะม่วงแล้วด้วยความเผือกขั้นสุด เราเลยไปแกะประวัติ YouTube แต่ละคลิปอย่างละเอียดว่าแต่ละคลิปยาวจริงๆเท่าไหร่และน้องดูจริงๆเท่าไหร่ และลองเปิดดูคลิปจริงใน YouTube ตามทุกคลิปได้ผลตามนี้ค่ะ 7:48 น.มีการใช้งานโดยคีย์คำว่าไดโนเสาร์ เวลา 11 นาทีจึงเปลี่ยนเป็นคลิปที่ 2 7:59 น.คลิปเมาคลี ตามด้วยภาษาญี่ปุ่นยาวๆจากประวัติ YouTube มีการใช้งานคลิปนี้เพียง1 นาทีซึ่งน่าจะเป็นคลิปที่น้องดูแล้วไม่ชอบตามข่าวที่รายงานข้างต้น 8 นาฬิกาไดโนเสาร์ YouTube เป็นการเซ็นเซอร์หาใหม่ใช่ไหมคะ 8:01 น.คลิปน้องบีมเอาชีวิตรอดจากไดโนเสาร์ที่บิ๊กซีบ้านโป่ง คลิปเต็มมีความยาว 11 นาที ดูจริง 11 นาทีดูเต็มคลิปค่ะ 8:12 น.คลิปน้องบีมลูกแม่บีเล่นสวนสนุกคิดซูน่าเมกาบางนาคลิปยาว 50 นาที 30 วินาทีดูจริงไม่ถึงนาที 8:12 น. YouTube www.youtube.com เหมือนลิงก์เข้า YouTube ใหม่อีกครั้งใช่ไหมคะ 8:13 น.คลิปเกาหลี อ่านชื่อไม่ออกจึงไม่สามารถพิมพ์ชื่อหาคลิปใน YouTube ได้ค่ะเลยไม่ทราบว่าคลิปเต็มยาวกี่นาทีตามประวัติมีการดูไป 8 นาที 8:21 น.ดูคลิปเต็มความยาวถึง 1 ชั่วโมง 4 นาที 21 วินาที แต่มีการดูไปแค่ 17 นาทีแล้วเปลี่ยนคลิป 8:38 น.ดูคลิปเต็มยาวประมาณ 1 ชั่วโมง 26 นาที 35 วินาทีรันไปแค่ 33 นาทีแล้วก็เปลี่ยนคลิป 9:11 น.ก็เปิดอีกคลิปหนึ่ง คลิปเต็มยาว 1 ชั่วโมง 13 นาที 57 วินาที รันไปกี่นาทีไม่รู้ พับเครื่องไปก่อนในตอนนั้น เลยไม่ทราบว่ารันไปกี่นาที จะเห็นได้ว่าคลิป YouTube ที่มีการรันต่อเนื่องจริงๆ ตั้งแต่ 7:48 น.ถึง 9:11 น.เราทดลองเปิด YouTube แล้ว พับฝาโน้ตบุ๊กปิดลงมา คลิปก็หยุดรันจริง ไม่ทราบว่าของคนอื่นจะเป็นยังไงบ้างคะ ตอนนี้คำถามที่อยู่ในหัวเราคือ แล้วพี่พาน้องไปซื้อน้ำส้มที่ร้านลุงแต่ตอนไหน และระหว่างที่ไปซื้อน้ำพี่สดิ้งจัดการยังไงกับ YouTube และเครื่องโน้ตบุ๊กที่ตั้งไว้ตั้งแต่ 7:48 น.จะเปิด YouTube และเครื่องทิ้งไว้บนแคร่แล้วเดินไป ไม่กลัวเครื่องหายหรอ หรือแค่พับฝาไว้ เหมือนตอนที่บอกว่าน้องเลิกดู ถ้าทำแบบนี้แล้วทำไมคลิป ถึงมีการรันต่อเนื่องได้ ตอนนี้โพสต์ยาวมากแล้วจริงๆค่ะ ยังเหลือเนื้อหาการวิเคราะห์อีกเยอะพอสมควร เราขออนุญาตยกข้อความต่อจากนี้ไป ขึ้นเป็นโพสต์ที่2นะคะ ถ้าใครยังสนใจอยู่ ขอเรียนเชิญตามไปอ่าน และวิเคราะห์กันต่อค่ะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์เชื่อมไปโพสต์2ไว้ให้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่อ่านจบโพสต์1ค่ะ แปะเองยังเหนื่อยเลย